สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่ 23 เมษายนนะครับกับเวลาเที่ยงตรงเป๊ะเลยนะครับผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corona Exsior นะครับตัวนี้เป็น Exsior นะครับไม่ใช่ท้ายโด่งนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3S นะครับ 2.0 นะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ครับผมเป็นรถบ้านนะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับไม่เคยชนหนักนะครับสีเป็นสีเดิมบางทั้งคันนะครับลูกค้า ผมพาลูกค้าไปชมบรรยากาศรอบๆคันแล้วก็ภายในตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเอกสารครบโอนนะครับพรบภาษียังไม่ขาดนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยตอนนี้ผมติดเครื่องไปด้วยนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวสักครู่ผมต้องเข้าไปนั่งในรถนะเพราะอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับผม นี่ครับผมลูกค้าสีได้เป็นสีเดิมนะครับสีเดิมบางทั้งคันเลยนะครับรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนยางส่วนเรื่องของยางเนี่ย ได้เป็นยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับยางของ Maxxis ดอกเต็มๆนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับ ยางปี 2021 นะครับสภาพดีดอกเต็มนะครับยางใหม่เลยนะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนนะครับลูกค้า สีเนี่ยได้เป็นสีเดิมบางนะครับไม่มีร้าวนะครับ มีร่องรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ สวยมากเลยนะครับผม ภายนอกภายในนี่เอี่ยมเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเดินหาดูสีว่าจะมีแตกมีอะไรตรงไหนไหมครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับลูกค้า ตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่นะเสียงเครื่องนี่เงียบมากเลยนะครับเครื่องเงียบมากๆเลยนะครับ เรื่องของสี มีร่องรอยตามอายุเท่านั้นนะครับมีร่องรอยตามอายุการใช้งานนะครับได้เป็นสีเดิมบางนะครับสีนี่ยังสวยอยู่เลยนะครับลูกค้าซื้อไปเนี่ยลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้อย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมนะครับเอกสารก็มีชุดโอนลอยให้ครบพร้อมนะครับ ภาษีพรบก็ยังไม่ขาดนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมพาลูกค้าไปชมบรรยากาศภายในฝั่งเริ่มจากฝั่งซ้ายกันก่อนครับ นี่ครับลูกค้าได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหมเครื่องนี่เงียบๆเลยนะ เครื่องเงียบๆเลยนะครับผม อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับลูกค้าถ้า ท่านใดที่ต้องการนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาเดินทางมารับผมบริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่ จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ ตามระยะทางนะครับผม โอเคมาดูภายในกันครับลูกค้า นี่ครับ ภายในสวยนะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับเนื้อของฟิล์มสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้ง4บานนะครับ นี่ครับบอดี้คอนโซลภายในสวยๆแน่นๆนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับผม นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังฝั่งซ้ายกันครับ นะครับ สวยงามจับใจนะฮะ โอเคเลยนะฮะ นี่ครับลูกค้า สวยงามครับเพดานสะอาดมากเลยนะครับ ลูกค้าดูได้ครับ ไม่มีสกปรกเลยนะฮะ นะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ ลูกค้าเครื่องดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมทดสอบให้แล้วนะครับ ขับมาจากนู่นเลย มหาสารคามนะครับ ซัดยาวเลยนะ โคราชสารคามนี่ก็200กว่าโลนะครับผมซัดยาวเลย ไม่ได้พักเลยนะ โอ้สุดยอดมากๆเลยครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ อัตราการกินเนี่ยก็เท่าๆกับ1,600ครับ แต่ว่า สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยตัวนี้ดีกว่าแน่นอนครับลูกค้า ตัวนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่า1,600นะครับผม นี่ครับ มาดูภายในฝั่งขวากันครับ เริ่มต้นจากด้านหลังนะครับนี่ครับ สวยงามเลยนะครับ ปึ๊บให้ดูเพดานข้างในอีกรอบหนึ่งโอ้พอยื่นหน้าเข้ามาด้านในแล้วเย็นเจี๊ยบเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะครับ โอเค มาดูฝั่งคนขับกันนะครับ นี่ครับ body คอนโซลอยู่ครบนะครับผมอยู่แน่นๆกันเลย อึ๊บ ขออนุญาตนั่งในรถสักนิดหนึ่งนะครับ ข้างนอกร้อนมาก โอเคนะครับ ข้างในเนี่ยจะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับแอร์แบ็กฝั่งคนขับนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับผมระบบเบรก ABS นะครับระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผมลูกค้าดิสเบรก4ล้อกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่ครับผมสวยงามจับใจนะฮะเดี๋ยวแถมผ้าให้ด้วยเลยนะครับผ้าจากเจ้าของเดิมเนี่ยผมไม่ได้เอาออก นะครับ นี่ครับโอเคเลยลูกค้าครับ ผมจะคันนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้านะเนื่องจากว่าวันเกิดผมผ่านมาวันที่ 19 เมษายนนะครับ ตัวนี้ผมจัด โปรโมชั่นให้กับลูกค้าน้ำมันเบนซินเนี่ย ผมจะเติมให้ลูกค้าเต็มถังนะครับน้ำมันเต็มถังพร้อมกับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผมจะเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าครบเลยนะครับผมเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เมื่อประมาณน่าจะไม่ถึง5วันเนาะ ผมก็ได้นำรถไปถวายกับหลวงพ่ออำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนั้นเป็นโซลูน่านะโซลูน่าที่ผมลงขายน่าจะ50,000กว่าบาทนะครับ ผมก็นำไปถวายกับหลวงพ่อผมไม่ได้คิดค่ากำไรแม้แต่บาทเดียวนะครับก็คือเอาทุนคืนเฉยๆแล้วก็ ต่างว่าได้ทำบุญนะครับผมก็ได้ทำบุญนะครับผม นำไปถวายกับหลวงพ่อไม่คิดกำไรสักบาทเดียวเลยแล้วก็ คันนี้ก็ตามมาติดๆผมก็เลยจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าอีกนะครับผมรับไปเลยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินเต็มถังผมจัดให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ ครับ ลูกค้าดูได้เลยครับ สวยงามจับใจนะฮะ มาดูเครื่องกันครับลูกค้า มาดูห้องเครื่องกันนะฮะ เครื่องนี้เงียบๆเลยนะครับผมติดเครื่องด้วยนะ ได้ยินแค่เสียงพัดลมนะครับผม รถคันเดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ นี่ครับผม เครื่องดีมากๆนะลูกค้านะ นี่ครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะ สภาพพร้อมใช้งานครับ ย้ำๆกันว่าลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องนำไปซ่อมจุกจิกนะครับ โอเคครับนี่ครับ เดี๋ยวดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ดูครับ ตาม step ผมนะนี่ครับ เครื่องไม่ไอไม่พ่นไม่ควันนะครับผม โอเคขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามานะครับ 0855754369 นะครับ หรือว่า add ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0830005440 นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดผมมีบริการจัดส่งให้ได้นะครับผมโอเคครับ วันนี้ผมโบ้นะครับ พร้อมกับรถเก๋งคันนี้เลย Toyota Corona Exsior นะครับ ตัวนี้ได้เป็นปี 97 ด้วยนะ ปี 97 นะครับผมต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับ สนใจไงก็โทรเข้ามานะครับ 0855754369 นะครับ 0855754369 โอเคครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับลูกค้าครับผม